เฮ้ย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 
อะไรอะพี่
มึงเบิ้ลหาพญายมเหรอ
อ้าวทำไมคะพี่
มึงไม่เกรงใจชาวบ้านเลยเหรอ มึงนี่มลพิษหมู่บ้านจริงๆ ชาวบ้านเขาหนวกหูเนี่ย
อ้าว
กูก็กัดฟันทนรอมึงมานานแล้ว
ฟันล่างฟันบนค่ะพี่
ฟันปลอม โอ้โห ปีนเกลียวยอกย้อน
อ้าว
เดี๋ยวกูหวดให้
อย่าขึ้นมารถหนูนะ
มึงเบิ้ลทำไม หนวกหูไหม ชาวบ้านแถวนี้เขาเลิกงานมาเขาจะหลับจะนอน หนวกหูรถมึงเนี่ย มึงนี่มาจากแก๊งไม่อาบน้ำปะเนี่ย
แก๊งไม่แปรงฟันค่ะพี่
โอ้โห ชื่อแก๊งมึงนี่ไม่น่าเข้าไปคุยในระยะประชิด มึงรีบดับรถแล้วมึงไปเบิ้ลไกลๆเลยนะ ถ้ามึงเบิ้ลอีกทีนึงมึงได้รู้จักกูแน่ กูบอกแล้วถ้ามึงเบิ้ลอีกทีมึงได้รู้จักกูแน่ สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ มึงกวนตีนกูเหรอ มึงรีบไปเลยนะ มึงอย่ามาปีนเกลียวกู เดี๋ยวไม่งั้นกูจะขึ้นไปอีกรอบ
หนูจะไปแล้วพี่สุดหล่อ
อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับเธอ
มันก็เป็นวัยคึกคะนองของเด็กวัยรุ่นนั่นแหละ พี่เข้าใจเข้าใจ เมื่อก่อนพี่ขี่แดด
อืม
พี่นี่เบิ้ลเช้ายันเช้า
เอ้ยเหรอคะ
พระบิณฑบาตสองรอบอ่ะ ไม่เชื่อถามวัดแถวบ้านดูได้เลย โอ้ยพี่ก็สุดสุดตัวนึงอ่ะ
<laughs>
ขับรถนี่โอ้ยมองสีลวดเงี้ยนะ
อ๋อ มองยังไงล่ะคะ
มันเป็นวัยอ่ะวัยคึกคะนอง
เอาไปคือขนอง
คนอายุเยอะก็ต้องเข้าใจใช่ปะล่ะ
อ่า
อย่างเราอะผ่านโลกมาแล้ว
ใช
ก็ต้องบอกน้องๆเขาดีๆ
่
ไอ้เบิ้ลนิดเบิ้ลหน่อยไม่เป็นไร
เออ
ไม่ได้เบิ้ลกลางคืนก็โอเคแล้วไง
ใช่ค่ะ
แล้วนี่น้องคนสวยเพิ่งกลับมาจากทริปไม่อาบน้ำหรือไงคะเนี่ย
เปล่าค่ะที่ไม่แปรงฟันค่ะ
ทริปไม่แปรงฟัน เอานี่ไปใช้ฮะ ยาสีฟันพันหล่อ มีส่วนผสมของใบคอย
ไม่ค่อยเหรอคะ
ใช้สม่ำเสมอฟันขาวกระจ่างสดใส
อ๋อ
ยาสีฟันพันหล่อ อยากสวยอยากหล่อ ต้องยาสีฟันพันหล่อ หลอดนี้ก็ใช่ หลอดต่อไปยังไงก็ต้องพันหล่อ ให้น้องเอาไปใช้เลยแล้วกัน ยาสีฟันพันหล่อ ของพี่เอง
อ๋อเหรอคะ
คุยสนุกนะเราเนี่ย
อืมของพี่สุดหล่อ
ตกลงคือพร้อมลิขิตใช่ไหม
ขับรถดีๆนะคะ
ไปแล้วนะคะพี่สุดหล่อ
เดี๋ยวพี่ปิดท้ายเข้ามาให้ บ๊ายบายนะจ๊ะ